เรียบร้อยแล้วครับผม ขนมกล้วยนึ่งสูตรบ่าวบ้านโนนครับผม เฮ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ครับ <laughs> เดี๋ยวชิมมาก่อนเด้อ อืมชิมมาก่อนครับผม จะสิประมาณนี้ครับผม อืม
เอา
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง พ้อกับบ่าวบ้านโนนคนเดิมครับผม มื้อนี้ บ่าวบ้านโนนสิ พาพี่น้องมาเฮ็ดขนมกล้วยด้วยครับผม ขนมกล้วยครับนี่ครับผม เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วครับผม พอดีไอ้ น้องสาวครับน้องสาวอยู่ลำปางเพิ่นกลับบ้านเพิ่นเอากล้วยมาฝาก เป็นกล้วยน้ำว้าอย่างดีนะครับผม บ่าวบ้านโนนก็เลยคิดว่าเออคิดอยาก กินขนมกล้วยไอ้ กล้วยนึ่งไหมครับก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าสิเฮ็ด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผมว่าขนมกล้วยนึ่งสูตรบ่าวบ้านโนนนี่สิเป็นจั่งใด แล้วก็สิน่ากินส่ำใดครับผม เดี๋ยวเราสิเอากล้วยเนี่ยไปบดกันครับผมบ่าวบ้านโนนกำลังสิใส่เครื่องปั่นแล้วครับ ไปไปกันพี่น้อง ขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางนะครับ ก็ตอนนี้ เราเอากล้วยมาบดครับผมใส่เครื่องบดเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะทำการปั่นครับผม เอาครับผมตอนนี้ก็ปั่นกล้วยเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เครื่องปั่น แล้วเราก็จะมาเทลงในกระมังนะครับเทกล้วยบดลงไปครับผม เทลงไป ออกไม่หมด ต่อไป ส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมเราก็จะมี ทีนี้เป็นแป้งข้าวเจ้าครับผม ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปประมาณ หนึ่งร้อยกรัมครับผมหรือขีดหนึ่งแหละครับพี่น้อง ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยแป้งมันครับผมแป้งมันนี่จะใส่ในปริมาณที่น้อยกว่าแป้งข้าวเจ้านิดนึงครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบกรัมครับครึ่งขีดครับพี่น้องผม ใส่ลงไป แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายครับผมน้ำตาลทรายขาวนี่นะครับผมก็ใส่ไปประมาณ
ร้อยกรัม
ร้อยกรัมครับ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงครับผม เพื่อความรสชาติที่กลมกล่อมครับผม ไม่ให้
หนึ่งช้อนชา
บ่ให้มันหวานดองเกินไปครับผม ก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาครับ อ้าว แล้วก็ใส่หัวกะทิครับผม สองร้อยห้าสิบกรัม เป็นกะทิกล่องครับผม เทลงไป อ้าว เรียบร้อย ส่วนผสมครบ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องตีครับผม ตีให้เข้ากัน คนให้มันเข้ากันเอเล่หมดแล้วครับผม <laughs> ขั้นตอนการปั่นครับผม ขั้นตอนนี้ก็สำคัญครับ ต้องตีให้เข้ากันให้แป้งนี่แตกให้หมดนะครับผม เพราะเกิดว่าถ้าแป้งไม่แตกเป็นก้อนเนี่ย มันจะไม่อร่อยครับ แล้วก็เวลาไปนึ่งมันจะเป็นแข็งๆไม่อร่อย ไม่สุกด้วยครับ ตีให้มันข้นให้มันเข้ากันเลยครับผม ตีไปเรื่อยๆครับ ปั่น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 ขั้นตอนนี้นี่สิยากยากแน่เด้อครับผม <laughs> เพราะว่ามันต้องใช้เวลาโดนเติบครับผม ให้มันแบบเข้ากันแบบนวลเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ ที่จริงนี่ต้องมีไอ้มะพร้าวขูดครับผม มะพร้าวขูดนำไว้ทะโรยหน้าเพื่อความสวยนำแล้วก็เพื่อความกลมกล่อมยิ่งขึ้นไปครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่าวมนุษย์หาบ่ได้ครับก็บ่เป็นหยังได้คือเก่าครับผมอ่ะครับผม ตอนนี้ก็ปั่นส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับผม นวลละมุนแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากรอกใส่ถุงเพื่อที่จะไปบีบใส่กระทงครับผม กระทงที่เราเตรียมไว้นี่ครับผม หรือว่ากระทงหรือว่าจอกครับ ใส่จอกภาษาอีสานบ้านเฮาครับผม เทลงใส่จอกเสร็จแล้วเฮาก็สิเอาไปนึ่งครับผม ขั้นตอนนี้เราก็บีบลงไปในจอกที่เราเตรียมไว้นะครับ ปื๊ดใส่ลงไป ใส่ลงไป อืม เราเอาจอกเนี่ยมาใส่ซึ้งไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่เคลื่อนย้ายอีกแล้วครับ เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายยาก เดี๋ยวมันจะหกครับผม บีบลงไปให้เต็มครับ ก็ไม่ต้องเต็มมากนะครับ เผื่อไว้นิดนึง เพราะว่าเวลานึ่งสุกมันก็จะฟูขึ้นมาอีกนิดนึง อ้าว ตอนนี้ก็เต็มซึ้งแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งครับผม
ชิ้นที่สองไม่มีนะ
ครับผม ตอนนี้ก็ บรรจุใส่จอกเรียบร้อยแล้วครับผม ได้สอง ได้สองซึ่งครับผม ก็ ประมาณ สามสิบห้าจอกครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิเอาไปนึ่งครับผมตั้งบ่าวบ้านโนนตั้งน้ำร้อนเดือดๆไว้แล้ว เดี๋ยวเฮาเอาไปนึ่ง ก็สิประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับผมก็สิสุกกินได้เลยครับผม อ้าวน้ำเดือดแล้วครับผม ตั้งไว้ครับผม ชึบ ปิดฝาไว้ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับผมเป็นอันสุกกินพร้อมกินได้เลยครับผม อ่าเดี๋ยวเราเข้าถ้าเบิ่งอีกยี่สิบนาทีครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นจังไดครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมขนมกล้วยนึ่งสูตรบ่าวบ้านโนนครับผม เฮ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ครับ <laughs> เดี๋ยวชิมมาก่อนเด้อ อืมชิมมาก่อนครับผม ก็สิประมาณนี้ครับผม อืม โอ้ได้หลายอยู่ครับสิได้ปั่นให้พี่ให้น้องกินน้ำแล้วก็เอาไปฝากน้องสาวผู้เพิ่นเอากล้วยมาให้ครับผม สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วอยากเอาไปเฮ็ดกินก็ลองไปเฮ็ดกินได้เด้อครับรับรองว่าแซ่บครับผม ก็ฝากจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบ้านโนนนำเด้อครับผม
เป็นกำลัง
ก็ เป็นช่อง ช่องบ่าวบ้านโนนนี่ก็สิเป็นช่องเกี่ยวกับการกินอาหารการทำอาหาร หรือว่าเฮ็ดขนมหมู่นี่แหละครับแล้วก็รวมถึงการหาอยากหากินตามวิถี
อีสานบ้าน
อีสานบ้านเฮาครับผม ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านโนนบ่าวบ้านโนนสิฝากไว้ส่ำนี้แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ